สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาสูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่แบบคลีนๆมาฝากกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ
เราก็ใช้พริกนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ให้ใช้กระเทียมไทยเท่านั้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ขิงค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ตามด้วยน้ำต้มสุกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็ใช้ในส่วนของน้ำต้มสุกที่ทำมาจากน้ำซุปนะ มันจะได้หวานนัวๆหน่อยนะ ค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำส้มสายชู ค่ะ ตามด้วยนะคะ เต้าเจี้ยวค่ะ นะคะ และสารแทนความหวานนะคะ หนึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ชิมรสตามชอบเลย ปรับเปลี่ยนตามความชอบของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟกันค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มไก่นะคะ คนนะคะ จนน้ำสารแทนความหวานนะคะ ละลายให้หมดเลยนะคะ มันจะได้รสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ กับข้าวมันไก่คลีนของเรานะคะ ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้าวมันไก่คลีนนะคะ เสิร์ฟพร้อมคู่กับน้ำจิ้มนะคะรสเด็ดรวมถึงน้ำซุปนะคะ แบบคลีนคลีนนะคะ